จะขอกล่าวสั้นๆเรื่องฮาลาล ฮาลาล คนไทยได้ประโยชน์อะไร คนไทยพุทธไม่จำเป็นจะต้องมีฮาลาล ฮาลาลในประเทศไทยมีเกลื่อนกลาด ทำไมคน พุทธ 90% ไม่จำเป็นจะต้องมีฮาลาล ในอินโดนีเซีย มีมุสลิม อยู่ถึง200 กว่าล้านคน เขายังไม่เห็นประกาศฮาลาล เป็นฮับโลก แล้วทำไมประเทศไทยจะต้องมาประกาศฮาลาลเป็นฮับโลกด้วย ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้น ฮาลาลเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลย ในประเทศไทยเราควรจะเอาฮาลาลออกจากสินค้าทุกชนิด เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็น คนอิสลามก็สามารถกินได้รู้ได้ว่าสิ่งใดคือฮาลาลสิ่งใดไม่คือฮาลาล เพราะฉะนั้นฮาลาลจงออกจากสินค้าไทยทุกชนิดด้วยขอบคุณค่ะ